สโล สนุกครับ จากพระเอกพระเรามาหนึ่งที่ว่านะเดบิวต์มากๆมาจากเมืองไทยหัวใจยาดองครับผม
อันนี้หนุ่มๆมาจากมหาสารคามนะครับ
ครับผม
อำเภอ
อำเภอกุดรังครับผม
กุดลังนะครับ นี่คืออาชีพที่มีความสุขที่สุดในโลกนะครับ
เจ็บ สรุป อายเป็นเสือโ สรุป อายแค่ ละคร สรุป อายละคร ก่อนน้ำตา สรุป อายเป็นมา หัวหนาว สรุป เป็นชายเจ้า น้ำตา สรุป อายนั่นสวงสมา ที่รักเมตตาไม่เหลือใคร อยากร้องตะโกนให้ก้องฟ้า ที่บอก รักเธอ
มีคนชมว่าเสียงดีมากเลยครับ
แล้วปลาหมึกของอาย ที่มันซื่อสัตย์เกินไป ผลสุดท้าย มันขายปลาหมึกแม่นโน สรุป คืออายอกหัก เจ็บหนัก ซ้ำถึงแต่เจ้า สรุปสุดลงข้าปอง ตกคอ ไหลไป คอ เกิด มา สนุกครับผม
ผมซื้อ60 บาทครับซื้อ60 บาท ได้ฟังเพลงพร้อม
ครับเต็มที่ครับผม ขอความสุขนะครับเนาะ อย่าลืมสับตะไคร้แล้วนะครับ
อันนี้เป็นพ่อค้าที่มีความสุขที่สุดในโลกนะครับ
ความทุกข์ก็มีครับเก็บไว้ห้องครับผม เดี๋ยวครับสโล
ยาวๆเลยครับ
อยากร้อง ตะโกนให้ก้องฟ้า เพื่อสิบอก ทาง ว่ารักเธอ ใจ สุดท้ายแล้วปลาหมึกของอาย ที่มันซื่อสัตย์เกิน
มีคนบอก ให้เขาจัดเต็มขนาดนี้คนหนึ่งนะฮะแล้วอีกคนหนึ่งบอก ไม่ทองคำรออยู่นะครับ
สรุป คืออายอกหัก
เจ็บหนัก ซ้ำถึกเตะการคอ
สรุปสุดลงข้ามองคอตกคอโซ ไหลมาให้พอน้องบอกจะ กลับมาหัวเนา สนุกนะครับเนาะสนุก สุดท้ายไอ้กระเจี๊ยบครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามเข้ามาอย่าลืม subscribe เรานะครับ subscribe เราด้วยเราจะตรงมาครับผม ขอบคุณทุกคนที่กำลังใจนะครับผม
อย่าลืมสับตะไคร้จะเอาไปใส่ต้มปลา
ครับผม subscribe
โอเคนะครับขอบคุณมากๆครับอันนี้คือ
เนาะขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
พ่อค้าขายปลาหมึกนะฮะที่มีความสุขที่สุดในโลกนะครับ
ครับผมในสามโลก
ทำสิ่งในสิ่งที่เรารักเราชอบนะครับ
ครับเรียกของได้ก็ตื้อให้ได้ครับผม
สร้าง สิ่งดีๆให้ชาวสุขุมวิทนะครับให้ต่างชาติให้ทุก ให้เมืองไทยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ